ผมกลับบ้านดึกครับ ทางเดินมันมืดมาก ไฟเสียไปหลายดวง ปกติไม่เคยกลัวนะ แต่คืนนั้นรู้สึกแปลกๆ ลมมันเย็นเยือก แล้วผมก็ได้ยินเสียง เสียงฝีเท้าตามหลังมา ตอนแรกคิดว่าหูฝาด ผมเลยหยุดเดิน แต่เสียงนั้นก็หยุดตาม ผมเริ่มใจไม่ดี เลยลองเดินเร็วขึ้น คราวนี้เสียงฝีเท้าก็เร็วขึ้นตาม ผม ใคร มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ผมตัดสินใจวิ่งครับ วิ่งสุดชีวิต จนถึงหน้าประตูห้องรีบไขเข้าไป เสียงฝีเท้าหายไปแล้ว ผมล็อกประตูแล้วมองลอดตาแมว ไม่มีใครจริงๆ แต่ผมยังได้ยินเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู แกหนีไม่พ้นหรอก คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลยครับ และตั้งแต่นั้นมา ผมก็ไม่กล้ากลับบ้านดึกอีกเลย ใครเคยเจออะไรแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ